โอเค
ฮัลโหลผมชื่อนายแพทย์อนันต์ เมนะรุจินะครับ อายุ 65 ปี ก็จบแพทย์จุฬา ตอนนี้ก็ ทำหน้าที่เป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็รักษาคนไข้ตั้งแต่2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นบางทีก็อยู่เวรถึง2 ทุ่ม โดยเฉพาะเวรวันอังคารนะฮะ แต่ก่อนอยู่เวรเนี่ยก็เหนื่อยนะฮะ แต่พอมาใช้ไบโอสเปรย์นี่มัน ตอนนี้ไม่เหนื่อยแต่ก่อนผมชอบนั่งสมาธินะ พอทำสมาธิสักครู่มันก็วูบเข้า ภวังค์มันก็ สดชื่น refresh body and mind ขึ้นมานะฮะ ใช้เวลาสัก10-15แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ปรากฏพอใช้ไบโอสเปรย์เนี่ยไม่ต้อง แล้วกลางคืนผมชอบไปไดกอล์ฟ ก็เป็นนักกอล์ฟนะฮะก็แต่ก่อนนี่ต้องนอนก่อนพอกลับมาเพราะบ้านผมได้อยู่ปากเกร็ดนะฮะแต่ว่า มาตรวจโรคอยู่ที่โรงพยาบาล แพทย์ปัญญามัน อยู่รามคำแหงซอย 4มันคนละที่กันเลยเดินทางก็เป็นชั่วโมงไปถึงค่ำ ผมก็ต้อง ถ้าเป็นโยคะเขาเรียกอะไรฮะ มรณาเลยนอนตายนะฮะคือการนอนตายก็คือเราจะดับความคิด การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะแล้วมันจะ จิตมันจะวูบไปแล้วมันก็จะสดชื่นแต่พอไปฉีดไบโอสเปรย์พ่น มันกลับไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปนอนหลับหรือไม่ต้องไปฝึกสมาธิไม่ต้องไปทำสมาธิพักผ่อน15 นาทีนะก็ทำงานได้ อันนี้ผมใช้มาได้ มันก็เดือนกว่านะฮะ แต่ก็ไปทำ6นะแต่นี้ใช้ขวดที่2ว่าปิดไม่แน่นนะฮะก็เสียดายเสียดายเสียดายมากเลย ผมเป็นนักกอล์ฟเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ตีกอล์ฟดีขึ้นนะครับ เราก็ใช้โอกาสเวลาตีกอล์ฟเนี่ยเราแต่ก่อนนะตีคนหนุ่มเราก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เราอย่างเมื่อวานก็ตีก็บอก เข้ากลุ่มคนอายุไล่ๆกันดีกว่ามันคุยกันรู้เรื่องแต่ความจริงเราคุย เราต้องการจะขายไบโอสเปรย์ใช่ไหมฮะ ก่อนจะขายเนี่ยผมต้องอ่านหนังสือให้หมดเลยนะเทคไอ้หนังสือภาษาอังกฤษ ที่ใครสมัครสมาชิกได้ดีมากนะฮะมันมีการวิจัย 28,000 study ใช่ไหมฮะ ว่าเขาจะบอกเลยผลของการวิจัยตั้งแต่ anti aging ใช่ไหมฮะ เราก็ พอเจอคนมาอย่างเมื่อวานเจออายุ70กว่าตีกอล์ฟครับบอกพี่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยก็เล่าคุยกันไปคุยกันมาตีกอล์ฟมันใช้เวลาตั้ง6 ชั่วโมงเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเหมาะมากเลยนะฮะไม่ คุยกันไปบ้างอะไรกันไปบ้างวันรู้ว่าแกเป็นความดันเบาหวาน เราก็รู้ว่าไบโอสเปรย์นี่ใช้รักษาเบาหวานได้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่เพอเอิญแกไม่ได้เอาเงินมาซะอีกนะพอไปตีกอล์ฟนะฮะ เข้าใจว่าแกคงจะต้องขออนุญาตแม่บ้านนะก็จดโทรศัพท์กันนะฮะ พวกเราคงทราบ direct sale นี่ก็คือการจดเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมฮะ การที่เราจะ approach เขานี่เราต้องนุ่มนะฮะ อย่าไปโกรธใครนะฮะเวลาเราจะขายของนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักเพราะผมเคยทำแอมเวย์มาแล้วนะฮะเคยทำมาเราเคยทำเป็นระดับทองมาแล้วก็ เลยเลิกทำอันนี้ แล้วความรู้สึกผมคนเขาก็คอยดูมีหมอหลายคนคอยดูผมว่าเฮ้ยมันใช้ไบโอสเปรย์ดีไหม ก็มีหมอ อดีตผู้ในการโรงพยาบาลใหญ่มากนะฮะ อายุ70กว่าแล้วแกย้อมผมซะดำ แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีเลยเพราะภรรยาก็เป็นหมอ แกก็คอยดูแล้วมีวันหนึ่งไปสัมมนากัน ที่แพทยสมาคมนะฮะเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยพอแกเห็นหน้าตาผมแกเลยสั่งไบโอสเปรย์1 ขวดเลยนะ บอกเฮ้ยหน้าตามันดีขึ้นเลย <laughs> นะ เขาก็คอยดูไอ้หน้าดูหน้ามันนุ่มมันเนียนมันดีขึ้นนะผมนะแต่ก่อนผมขาวนะฮะ แล้วหน้าตาพอก็ใช้มาได้เดือนกว่า ก็ขายได้1 ขวดนะแกบอกว่าแกจะไปพ่นทดลองอยู่สองอาทิตย์ถ้ามันดีแน่นอนเพราะว่าลูกศิษย์แกเยอะนะฮะ แล้วหมอคนนี้เขาก็มีชื่อเสียงเป็นผู้ในอดีตผู้ในการโรงพยาบาลใหญ่ของโรงพยาบาลเอกชนนะฮะก็คงไม่บอกว่าหมอไหน งั้นผมเรียนว่า ไบโอสเปรย์นี่ของดีนะฮะของ ที่ <coughs> จะเป็นประโยชน์มากเลยแต่ตอนนี้ อย่างผมจะได้เปรียบพวกเราว่าพวกเราดูแล้วรู้สึกอายุยังน้อยๆนะฮะอย่างผมนี่ แล้วก็สมมุติว่า บางคนบอกหมอจะให้ดีนี่ต้องถ่ายรูปไว้สิ ใส่เสื้อตัวนี้นะกล้องตัวนี้นะท่าอย่างนี้นะแล้วอีก 2-3 เดือนถ่ายอีกทีบอกมันไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ นะฮะเพราะว่า ผมว่านี่ ตะกี้ผมเจอพี่หมออะไรอายุตั้ง80กว่าเนี่ย ตาแกดีขึ้นนะฮะแต่ผมเรียนว่า เวลานี้นะหลังจากที่เราที่พ่นไปแล้วนี่เรามีความรู้สึกอย่างไรนะว่า ผมตรวจโรคที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเนี่ยตรวจคนไข้ไป1 คนพอว่างปั๊บผมอ่านหนังสือเลยฮะ ไม่ใช่อ่านคืออ่านเล่นนะฮะ อ่านทุกอย่างที่เป็นประโยชน์เปิดดิกบ้างอะไรบ้างรับบางกอกโพสต์เสาร์อาทิตย์นะฮะมาอ่านพวกเราคงอ่านบางกอกโพสต์จะรู้ว่าเป็นยังไงยากนะฮะ แต่ด้วยความที่สมองมันกระตุ้นมันจะเกิดเขาเรียก focus increase focus นะฮะโฟกัสคือทำให้เราพุ่งไปในจุดนะฮะ increase concentration คือสมาธิ แล้วพวกเราการศึกษาจะเพิ่มขึ้นเขาบอกมันแปลกสมองมันไปเองนะฮะมันไปเองเพราะว่ามันเพิ่ม growth hormone ใช่ไหมฮะเพราะพวกเรารู้เวลาพ่นไปปั๊บนี่ มันเป็นลาโก้ผมจำไว้ NAGO ก็ Ranitidine ใช่ไหมฮะ A arginine G glutamine ใช่ไหม O ornithine สี่ตัวนี้ เมื่อมันเข้าไปใต้ลิ้นเข้าสู่เส้นเลือดดำก็ขึ้นไปสมอง สมองต่อม pituitary ก็จะปล่อย growth hormone ออกมาเขาเรียก HGH growth hormone เข้ามาในเส้นเลือดถูกตับ ตับก็เปลี่ยนเป็น IGF-1 ก็เรียก insulin like growth factor อินซูลินพวกเรารู้จักแล้วใช่ไหมฮะที่เราฉีดอินซูลินรักษาคนเบาหวาน เพราะไอ้ตัวนี้ก็คืออินซูลิน มันก็จะไป ลดน้ำตาลในเลือดเพราะคนที่เป็นเบาหวานสบายเพราะฉะนั้นผมมองดู ผมจะบอกพวกเรานะผมเป็นหมอ ผมมองว่ายา ไอ้อาหารเสริมไม่ใช่ยานะอาหารเสริมนี้รักษาได้แม้แต่คนเป็นอัมพฤกษ์นะครับ ผมกำลังจะทดลอง พวกอัมพาตนะฮะ พวกไอ้อะไรฮะเข่า
เกาหรือเปล่าคะ
เกาก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้พวก
หัวข้อค่ะ
เข่าเสื่อม ข้อเสื่อมเขาเรียก osteoarthritis ภาษาหมอนะข้อเสื่อมข้อเสื่อมเขาบอกแล้วมันไปแก้กันยังไง ผมก็บอกว่า ฤทธิ์ของ growth hormone เนี่ยมันทำให้ skeletal muscle แข็งแรงขึ้น skeletal muscle นะฮะ skeletal muscle คือกล้ามเนื้อที่มันดึงกระดูกนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันกล้ามเนื้อดึงกระดูกแข็งแรงขึ้นนี่เข่ามัน จะไม่มันจะลดความเสื่อมลงนะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ถาวรมาก แต่อาจจะต้องพ่น หลายขวดหน่อยนะฮะ ใครจะไปบอกว่าพ่นปั๊บได้ผลปุ๊บไม่มีนะฮะเราพ่น
ต้องใช้เวลานิด
เพราะฉะนั้น แล้วก็ ภาษาอังกฤษก็เรียก libido พวกเราคงรู้ดี libido แปลว่าอะไรนะฮะผมไม่พูดนะ เซ็ก แต่ผมไม่มีนะผมเฉยๆแต่ว่าหลายตะกี้ผมคุยกับ อาจารย์อะไรที่มาติวผมเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหมันดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างดีหมดมีความสุขนะฮะ แล้วก็มีความคิด แบบมุ่งงานของเราจะก้าวหน้าขึ้นไปด้วยนะฮะผมว่ามันดีทุกอย่างผมว่าคุ้มนะ เดือนหนึ่ง2,000 กว่านะฮะผมเป็นแพทย์เพราะฉะนั้นผมว่าผมตัดสินใจที่จะใช้นะฮะแต่เสียอย่างเดียวลูกสาวผมไม่ยอมใช้ด้วยตอนนี้นะลูกสาวเป็นหมอเหมือนกันฮะอยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ แกก็เหมือนแม่แกอุ้ยอย่าไปพูดเลยนะคือต่อสู้ต่อต้านกับผมนะฮะ แต่ผมว่าสักวันหนึ่งแกอาจจะแพ้ผมนะถ้าผมดำแต่แปลกนะผู้หญิงก็ไม่ได้มองกันนะเขามองว่าไอ้นี่ไปทำหนุ่มมาอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ดีผมว่าขณะนี้นะผม
นะคะ หลอตามไม่ทันแล้ว
พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะหนังสืออ่านได้ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วมันไม่ง่วงนะตอนบ่ายปกติผมจะง่วงนอนแต่นี้ไม่ง่วงไปนั่งฟัง
ก็ ค่ะ
เลคเชอร์นี่เราไม่ง่วงนะฮะครับก็ขอบคุณนะฮะมีใครจะถามอะไรผมไหมครับ
ก็ขอ ก็ confirm โดยนายแพทย์อนันต์ เมนะรุจินะคะขอบคุณมากค่ะหมอให้ความรู้มากอ่ะ